โอ๊ย บิ๊กนุ
โอ้เฮ้เดี๋ยวเธอใจเย็นๆเดี๋ยวนะ
ไหน แกน่ะเธอน่ะมันอ้วนไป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 
เดี๋ยว
ไปหาพี่น้องเกษตรกรวันนี้นะบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กโนจะ
ครับ
มีนัดกับพี่เอียด
ครับ
เออจะไปหาพี่เอียดแต่ไม่รู้บ้านพี่เอียดอยู่ไหน
งานอยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่ข้างในนิดหน่อยนะครับ
อ้าวคุณลุงครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
นี่บิ๊กแจ๊สได้เปล่าครับ
บิ๊กแจ๊สค่ะ
บิ๊กนุจ้า
อ๋อ
จำได้ด้วยเหรอ
เหรออ่า ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะ
อ๋อใช่ด้วยเหรอ
ใช่
นี่วันนี้ว่าจะไปหาพี่เอียดกับพี่อำนวยบ้านพี่เอียดกับพี่อำนวยอยู่ไหน
ครับ พ้นไปอีกหน่อยนึงครับ
เลยไปอีกหน่อย
ไปอีกหน่อยนึง
ครับ
คุณลุงเพิ่งมาจากบ้านพี่เอียดเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วจำบิ๊กแจ๊สกับบิ๊กนุได้เหรอ
เนี่ย
ก็ เตรียมหน่อยเขาคุยให้ฟัง
อ่าก็คือจำก็แล้วคือไม่เคยเห็นหน้ากันเห็นแต่ในทีวีเนี่ยเห็นตัวจริงจำได้เลย
ครับ ครับ
ทำไมจำได้
ก็ คนสวยนะฮะ คนสวยจำได้เลย
ดีนะลุ้นอยู่ว่าตอบว่าอ้วนหรือเปล่า อ่ะคุณลุงใช้เหมือนกันเหรอแล้วคุณลุงชื่ออะไรคะ
ครับใช้ด้วย ชูชัยครับ
คุณลุงชูชัยนะครับ
คุณลุงชูชัย อ้าววันนี้พี่น้องเกษตรกรก่อนที่จะขึ้นไป
ครับผมไหนๆก็มาแล้ว
จะก่อนจะขึ้นไปหาพี่อำนวยกับพี่เอียด
แวะก่อนแวะก่อน
แวะก่อนคุณลุงดับเครื่องพาหนูขึ้นไปปลูกทั้งหมดเท่าไหร่
สามร้อยกว่าต้นครับ
สามร้อยกว่าต้น
สามร้อยกว่าต้นทุเรียนกี่ปี
เจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปีเอาจอดรถวางข้างๆแล้วพาหนูขึ้นไปชมก่อนเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวหาว่าเตรียมกัน
นะ ไหนสวนอยู่ไหนอ่ะ สวนอยู่ไหน
นี่เลยครับ
<laughs> ฮะ
เนี่ยฝั่งซ้ายมือนี่ครับ
เดี๋ยว
เนี่ยนะ
คุณคุณอ่าเทปนี้คุณขึ้นคนเดียวได้ไหมครับคุณ
คุณบิ๊กนุ นี่ตอนที่ดิฉันจอดรถเดินมาบ้านพี่เอียดหาบ้านพี่เอียดดิฉันก็เหนื่อยเหงื่อแตกแล้วนะ
ฮะ โอ้โหนะครับ
คุณลุงมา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 คุยกับพี่น้องเกษตรกรสวัสดีพี่น้องเกษตรกรก่อนค่ะ
คุณลุงเชิญครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยคุณลุง
แนะนำตัวก่อนครับผม
ครับผมลุงชูชัยครับ
ลุงชูชัย
ครับ ครับ ก็ใช้มาสองปีสามปีแล้วครับ
เหรออ๋อรู้จักได้ยังไงอ่ะ
ก็พี่อำนวยเขาแนะนำครับ
เออพี่อำนวยแนะนำเนอะ
ครับ แกผมก็เห็นข้อของแกสวย
เออ
เลยบอกว่าคุณ หน่วยคุณใช้อะไร
เออ
เอ้าของบิ๊กแจ๊ส
เออ
ของบิ๊กแจ๊สนาลาย แล้วก็อ่านั้นสั่งมาด้วย
งงไหมตอนนั้นบิ๊กแจ๊สบิ๊กแจ๊สไหนบิ๊กแจ๊สไหน
นั่นเลย
แล้วได้ดูเปิดเปิดทีวีดู
เปิดทีวีดู
แล้วตกใจเมื่อบิ๊กแจ๊ส
<laughs>
วันนี้เห็นตัวจริงนะบิ๊กแจ๊สบิ๊กนุนะ
ใช่ ใช่
ครับผม
แล้วก็มีพี่หมอแว่นด้วยแต่พี่หมอแว่นนะแอบให้กำลังใจอยู่ข้างหลัง เอ
<laughs>
อนะ
นะ
นี่โชคดีพี่น้องเกษตรกรเราจะไปหาพี่อีกกับพี่อำนวยแต่วันนี้เจอคุณลุงชูชัยก่อนวันนั้น
ครับ
ใช้เหมือนกันวันนั้นพาไปเที่ยวหน่อยคุณลุงไปไปไปพาไปดูหน่อย
พาไปดูก่อนครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่ะพี่น้องเกษตรกรตามไปเลยค่ะ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คุณลุง ตรงนี้ใช่ไหมเจอเหรียญบาท
คุณเนี่ยนะ
เจอตังบาทหนึ่งไหนไหนไหน
เนี่ยตัดไปเยอะแล้ว
คุณลุง
ตัด ตัดไปวันไหนครับคุณลุง
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ
อาทิตย์ที่แล้ว
จริงเหรอ เดี๋ยวนะ ในขณะ เดี๋ยวนะ พี่น้องเกษตรกรค่ะโอ้โหเราเคยมาบ้านคุณลุงจำนินนะ
ครับ
ว่าชันแล้วอันนี้ชันกว่าอีกคุณลุงทุเรียนทั้งหมดสามร้อยต้น
ครับ
อายุเท่าไหร่
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีนะ โอ้เจ็ดปีนี่เราต้องขึ้นไปอีกไกลแค่ไหนคะ
นู่นน่ะสุดนู่นนะครับ
อ่ะงั้นพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวตามบิ๊กแจ๊สมานะอ่ะแล้วเดี๋ยว
ไปครับพี่น้องเสร็จก่อน นั่นไง คุณเนี่ย
โอ๊ย
เขาทำบันไดให้ดีๆคุณก็ไม่เดินนะ
นี่นี่บันไดเพิ่งทำใช่ไหม
ครับเมื่อวาน
ทำเมื่อวานโอ้ยเหมือนรู้ว่าพี่แจ๊จะมา
ไม่ คือคุณลุงบอกว่าคุณลุงจะตัดทุเรียนวันไหนนะ
พรุ่งนี้ครับ
เอาไปให้ลุง นั่นไง
โอ้ย
คุณจะไปไหน
โอ้ย คุณลุงก็ชินแล้วเนาะ ตัดเมื่อวานหรือยังไม่ตัด โอ้ย
เราต้องขึ้นไปอีกไกลแค่ไหนครับ
เอาเอาแค่นี้ก็พอมั้ง
พี่น้องเกษตรกรค่ะไหวไหมคุณบิ๊กดู
ครับผม โอ้ผมสบายมากแต่คุณเหงื่อเยอะนะ นะคุณเหงื่อหรือคุณน้ำมาล้างหน้าเมื่อกี้
เมื่อกี้ฝนตก คุณลุงคุณลุงเหนื่อยบ้างไหมเนี่ย
<laughs> ครับผม โอ้สบายชิว
เดินวันหนึ่งสามสี่รอบ
เดินมาสามสี่รอบแข็งแรงเนาะ
ๆนะ นะ
บิ๊กเจสเดินมาสองสามขั้นก็เหงื่อแตกแล้วนี่ถ้าบิ๊กเจสอยู่ที่นี่ผอมแน่นอนเลย
นะ <laughs> ครับ
คุณลุง เนี่ย เห็นทุเรียนหลายต้นเลยไม่อยากจะคิดว่าตอนมาฉีดยงฉีดยาเนี่ยลำบากไหม
เออไม่ลำบากก็เพราะไม่ได้ทำ
จ้างเขา
<laughs>
โอ้ จ้างเขา
ครับอ่ะ
โอ้
อันนี้ก่อนก่อนหน้านี้คุณลุงก่อนที่จะพี่เอียดพี่อำนวยเนี่ยจะไอแนะนำให้แนะนำให้ใช้เนี่ย มันมีปัญหาอะไรบ้างคุณลุง ที่เนี่ย
ไอ้ พวกราดำ
อืม
อ๋อ
ราดำเยอะ
ตาดำเยอะ
แล้วก็ไอ้ หนอนไต่ผิวพวกนี้เยอะ
โอ้
ผิวจะไม่สวยใบก็จะไม่ค่อยเมื่อก่อนนี่ใบน้อยกว่านี้อีกเยอะนะ
อืม เหรอ
ครับ
อ๋อใบไม่ค่อยมี
ใบไม่ค่อยมี
แล้วผลผลิตเป็นยังไงอะ
ก็ปีนี้บอกไม่ได้เพราะว่ามันอ่ะ
ปีที่แล้วอะก่อนก่อนที่จะใช้ธรณีสยามอะ
อ่า ปีที่แล้วได้
ก่อนก่อนที่ยังไม่ได้ใช้อะก่อนที่ยังไม่ได้ใช้
ได้ห้าตัน
ก็
ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้นะ
ก็ปีก่อนก่อนก่อนเพิ่มปีกายเนี่ย ก็เริ่มเริ่มใช้ปีแรกอ่ะ
เริ่มใช้ไปแล้วห้าตัน
อ๋อ
อ่า
แต่ตอนที่ยังไม่ได้ใช้กี่ตัน
ไม่ถึงตัน
ไม่ถึงตัน
ไม่ถึงตันจริงเหรอ
ไม่ถึงตัน
ก็อย่างที่
เหมือนลูกจำนินเลยอะ
ก็ใช่ไงก็อย่างที่เขาบอกไงปลูกทุเรียนส่วนมากเลยได้กันเนี่ย ไร่ไร่หนึ่งเนี่ยเออได้มันร้อยต้นเนี่ยได้ไม่ถึงหมื่นอ่ะได้เงินหมื่น
คุณลุงก่อนที่จะใช้ธรณีสยามเนี่ยสามร้อยต้นได้ไม่ถึงตัน
ไม่ถึงตัน
พอใช้ธรณีสยามหลังจากพี่อำนวยแนะนำเนี่ย ปีแรกได้กี่ตันนะห้าตันเลยเหรอ
ห้าตัน
ห้าตันเลย
ห้าตัน
มันก้าวกระโดดขึ้นเลย
ใช่
ข้าว
เยอะเลยนะ
ข้าวข้าวเยอะ
ตกใจไหม
ครับ
ได้เยอะขนาดเนี้ย
ก็ปีนั้นก็ดีฝนฝนก็ไม่ไม่ไม่ทิ้งช่วงเหมือนกับปีนี้
อ่า
อ๋อฝนไม่ทิ้งช่วงยังยังดีที่ยังไม่แล้งปีนั้นนะเมื่อสองปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเมื่อสองปีหรือสามปีที่แล้วอ่ะสองปีที่แล้วนะ
สองปีที่แล้ว
และปีที่แล้วแล้งจัด ปีนี้ก็แล้งอีก
แรง
แล้วปีที่แล้วได้เท่าไหร่
ปีที่แล้วได้ สามตันนะ
สามตัน
สามตันเพราะแล้งจัด
แรงจัด
ขนาดสามตันนะก็ก็ก็ยังโอเคอยู่นะ
ใช่ เพราะว่าปีแล้วเนี่ยปีแล้วนี่
แต่ปีนี้ก็อยู่ในราวสามสามตันกว่านิด
อ่าเราไม่ได้ตั้งตัวกัน
ปีนี้ประมาณสามตันกว่านิดๆนี่ขนาดอากาศแรงมากพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ครับผม แรงใช่
ปีที่แล้วอะคุณลุงซื้อน้ำไหม
ๆไม่ได้ซื้ออยู่ผมอยู่ริมห้วย
อ๋อ
อ๋อ
น้ำจากห้วยขึ้นไป
น้ำอ่ะไม่ขาดแต่อากาศมันร้อน
ครับ อากาศมันร้อน
อ๋อเนี่ยสวยมากเลยคุณลุงพอดีว่าเอ่อได้ข่าวว่ากำลังจะตัด
รถ ตัดพรุ่งนี้ครับ
แต่พรุ่งนี้
พี่น้องเกษตรกรวันนี้ที่เราอยู่นะก็คือเดือนมิถุนา ซึ่งคุณลุงอ่ะนะคะจะตัดพรุ่งนี้เรามาประมาณกลางเดือน
ครับ
ตัดพรุ่งนี้
ครับ
ขอซื้อก่อนได้ไหม ขายไหม
ซื้อก่อน
มีตังบาทนึง
มีตังบาทหนึ่ง
บาทหนึ่งเมื่อกี้ของไอ้ทำหล่นไว้ด้วยนะ
ได้กี่ลูกบาทหนึ่ง
บาทเอง
เอา
ลูกลูกเดียวก็ลำบากแล้ว
เอาไปสนาม เอาไปสนาม
ลูกเดียวกันละบาทเอาอย่างนี้อย่างต้นนี้ด้านหลังเราเนี่ยคุณพี่น้องเกษตรกรมาดูนะ
ครับ
คุณลุงต้นนี้อ่ะเมื่อก่อนจริงๆทุเรียนเจ็ดปีอ่ะดูเหมือนไม่เจ็ดปีเลยนะ
ครับ
มันเคยเป็นปัญหารากเน่าโคนเน่าไหม
ก็เอาไอ้ ไอ้ ไอ้ลาดำอ่ะไอ้ไอ้ตัวดำอ่า
นะผงวิเจช่วยได้กับนาราพี่บดินทร์
ละลายน้ำแล้วก็ฉีด
รอ
ฉีด
อืม
ฉีดทั่วเลยนะ
ครับเมื่อก่อนเป็นนะ
พูดพูด พูดเหมือนฉีดเองอะนะ
ก็เรา
จ้างเขา
เราเรา เราเป็นผู้กำกับ
อ่
อ่า
ใช่ไหมเราเป็นผู้กำกับ
า อ่า
คุณเป็นนักแสดงก็คุณต้องทำตามที่ผมสั่งใช่ไหม
อ๋อคุณลุงเป็นผู้กำกับให้อ่ะคนงาน
ครับ ใช่
เพราะคุณลุงดูเราเป็นประจำก็รู้ว่าต้องใช้ยังไงนะ ก็เลยไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
เหรอ สามร้อยต้นมีตายบ้างไหม
ตั้งแต่ใช้มานี่ไม่ตายเลยนะ
ไม่ตายเลยนะ
ครับ
ขนาดปีนี้ร้อนจัดก็ไม่ตายแต่แปลงอื่นก็ตายกันนะ
ไม่ตายครับ ก็นี่เลยดูดิมันไม่ไม่มีตายแต่ว่าบางต้นนั้นมันโทรมไปหน่อย
ค่ะเพราะอากาศร้อนเนาะ
อากาศร้อนจัด
คุณลุงคุณลุงบอกเมื่อกี้ตอนที่เราขึ้นมาคุณลุงบอกว่าใบไม่ค่อยมีเลยเมื่อก่อน
ใช่
ตอนนี้ใบเยอะเลยนะ
ใบ ใบดีมากครับตอนนี้ใบดีมาก
ใช่ คุณลุงแล้วหนูถามนิดนึงอ่ะเมื่อก่อนก่อนที่จะใช้ธรณีสยามอ่ะ คุณลุงบอกว่าเออ ใช้ธรณีสยามแล้วผลผลิตเพิ่มขึ้นนะก่อนหน้านี้คุณลุงใช้บทค่ายาค่าปุ๋ยไปเยอะไหม
ก็ฉีดครั้งนึงก็ หลายตังค์นะ
หลายตังค์หรือเมื่อก่อนนะนะ
อ่ามันมันมันต้องซื้อต้องห้าหกอย่างอะแล้วก็มาใส่ผสมลงกันไปแล้วก็ฉีด
อ๋อ รวมกัน อ๋อ แล้วเห็นผล
ก็ไม่ดีเท่าที่ควร
ไม่ดีเท่าที่ควรนะแล้วมันไม่คุ้มกับที่เราจ่ายใช่ไหม
ใช่
แต่ใช้ธรณีสยามแล้วมันมันคุ้มเนาะ
ใช่
โอ้เนาะ
นี่ผม ซื้อมา อย่างละสองชุดมั้ย
ค่ะ
อืม
ก็แถมอีก
อย่างละสองชุด
อ่าอย่างสองชุด
อืม
เออ
แถมหนึ่งชุด
ใช่ เนาะเนี่ยวันนี้
ครับ
เราอะโชคดีมากเลยที่เรามาแล้วเจอพี่น้องเกษตรกร
คุณลุงอ่า
แถวนี้เขาใช้กันเยอะเลยนะคุณลุงเนาะ
ครับก็
อ๋อ
อำนวยเขา คุยดีปากแกง
เออคุยดีเขาของแก
เออ
ครับ
พี่อำนวยแกแกน่ารัก
ครับ
ถ้าของแกใช้ดีแกไม่หวงศูนย์นะแกบอก
ใช่
ครับ
หมดเลยใครมีปัญหา
แล้วยิ่งผัวแกยิ่ง
พี่โค้ด
โอ้ไปโคกโอ้
เออ จริง
คุยบอก
บอกทุกคน
นะ
ล่าสุดดูโทรหาพี่อำนวยพี่อำนวยบอกพี่ไปนั่งขายทุเรียนอยู่เจอคนสุราษฎร์อ่ะพี่ก็แนะนำเขาเออน่ารักมากคุณลุง แปลงนี้อ่ะ ต้นหนึ่งปกติติดกี่ลูก
ตัวนี้มันต้อง หกสิบลูก
หกสิบลูกอันนี้ตัดไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหม
เอาออกไปไม่กี่ลูกเนี่ย
เอาไปไม่กี่ลูกนะอืมแต่ปีนี้ผลผลิตก็แล้วได้ชิมรสชาติบ้างไหม
เอาไม่ กับ ยังไม่ได้กินเลยขายทั้งนั้น มันกินไม่ลงอ่ะ
ทำไมเสียดายใช่ไหม
อ่ะใช่
โอ้ยแล้วไปชิมรสชาติหน่อยใช้ธรณีสยามแล้วรสชาติเป็นยังไง
ลูกลูกเป็นพันนะต้องไปกิน ฉีกแบงค์พันนะ
โอ้โห ลูกเดียวก็คุ้มแล้วใช้ธรณีสยามคุณบิ๊กนู้นหลังจากที่คุณดูนี่คุณว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ครับ โอ้โหสวยครับนี่ขนาดอ่าแรงนะ แรงแต่ว่าลูกเนี่ยยังขึ้นภูได้ดีนะครับนะยังขึ้นภูได้ดีต่อให้แบบอืมอาจจะตูดแหลมนิดนึงนะครับเพราะขาดน้ำแต่ก็ยังแบบ ผมว่าภูสวยครับภูสวย
อืม
นะนี่ครับภูสวยมากแต่ละอันนะ
นี่แหละไป
พูดแล้วผมก็
นั่นต้องไปช่วงนู้นอ่ะ
ตัด
คุณลุงผมมี
จะอ่ะ
เดี๋ยวลูกจะ
ตังค์ยี่สิบบาทผมก็ซื้อลูก
คุณขิงดิฉัน
<laughs>
คุณลุงเดี๋ยวหันหน้าคุยกับพี่โน้ตเตกรหน่อยหนูอยากถามว่าตัดไปรอบล่าสุดที่ตัดไปเนี่ยรอบเนี้ยรอบแรกใช่ไหมที่เพิ่งตัด
ครับ
ครับ
ไปตัดไปได้เท่าไหร่
ตันตันสองครับ
ตันสอง
ครับ
ได้ตังค์เท่าไหร่
ก็แสนกว่าบาท
อืม
เอามาเดี๋ยวนี้
<laughs>
ยังอยากอยู่สวนตรงนี้อยู่ไหม
อืมถ้ากับคนสวยไม่ต้องจี้
อ้า
ยกให้เลย
แน่แน่
แล้วแน่
ยกสวนใช่ไหม
<laughs> พูดพูดพูดทะลึ่งนะครับ
เพราะว่าภรรยาดูอยู่
<laughs> โอ้ยภรรยาผมขึ้นสวรรค์ไปนานแล้ว
อ๋อ
เอา
อะอย่างนี้เดี๋ยวให้คุณลุงพาเดินชมสวนนะวันนี้เรามีพี่หมอแว่นมาด้วยนะ
ครับผม อ่า
ครับ
เผื่อมีอะไรดีๆเคล็ดลับดีๆพี่หมอแว่นอยากจะชื่นชมสวนเดี๋ยวเขาแอบถามทีหลังนะเออ
ครับ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรพาพี่น้องเกษตรกรไปชมสวนนะต้องบอกก่อนเราอยู่ที่ท่าไม้ลายนะ
ถ้าไม่ลายครับผม
เรายังไม่ได้แนะนำไปท่าไม้ลายจังหวัดชุมพร
น่า
ตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรตอนนี้เราอยู่สวนคุณลุงอันไม่ใช่คุณลุงเราคุณชูชัย
วังใหม่ครับ ชูชัยชู
ชูชัยนะฮะ
อ่ะพาไปเดินต้นอื่นๆหน่อยค่ะ
ก็เมื่อก่อนผมเป็นผู้ใหญ่บ้านเกษียณมา
จริงเหรอ
อ่า
เกษียณมาแปดปี
โอ้ยผู้ใหญ่บ้าน หนูถามนิดนึงในขณะที่เดินชมสวนคุณลุงทำไมถึงตัดสินใจใช้ธรณีสยามนี่คือคำถามยอดเป็นคำถามเบสิกนะแต่หนูอยากทราบ หืม
ก็ เห็นของเพื่อนๆก็สวยดีอ่ะ
เออ
ใช่ ถ้าเรา
อุ้ย บิ๊กแจ๊สลูกที่สวยมากอะ
ฉันเลงอยู่
ฉันดูฉันอยู่ฉันดูเล็งอยู่
<laughs> อ่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ต้องบอกนะว่าความลำบากโอ้ยภูต้นนั้นก็สวยนะนั่นนั่นต้นนั้นลูกสวยมากเลย
เนี่ยลูกสวย
นี่เพิ่งตัดไปรอบหนึ่งได้ตันกว่า
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะตัดอีกทีพรุ่งนี้ ได้กี่ตันโทรบอกด้วยนะ
ก็ประมาณสองตันกว่าๆประมาณสองตันกว่า
ประมาณสองตันกว่าที่ขึ้นไปข้างบนอีกใช่ไหม
นี่กะด้วยสายตาสองตันกว่า
เชียงนี้แหละ เชียงนี้แหละ
พี่น้องเกษตรกรมันยุ่งมันลำบากมากเลยนะการที่คนสวนทำสวนทุเรียนแล้ว
นี่ก็ ยาวไปนู่น
ครับ
แถวภาคใต้เนี่ยเป็นเนินเขาอะลำบากมากเลย เนาะ
มันเนินเขามันดีอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ไอ้โรคจะไม่ไม่ไม่
น้ำไม่ขัง
โรคมันเราเราเราจะแก้ไขได้ง่าย
อ๋อเพราะว่า
แต่ว่าที่พื้นราบๆเนี่ยถ้าโรคแล้วถ้าลงคอดินแล้วจะเอาไม่อยู่
ตายเลยเนาะเออ ของคุณลุงเพราะเวลาฝนตกมามันก็ไหลลงข้างล่างหมดนะไม่คืงขัง
ครับมันไหล มันไม่คืน
เหรอ
แต่ว่านั่นแหละถ้าแรงจัด มันลำบากกว่าหน่อยแต่ว่าน้ำ
ถ้าแรงจัดก็ลำบาก แต่ของคุณลุงโชคดีที่มีน้ำอยู่
นะ
นะ
เนี่ยผมเอาถังขึ้นไว้ข้างบน
ค่ะคุณลุง หนูดีใจมากเลยนะที่หนูมาที่นี่กี่ครั้งก็หนูเจอแต่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็เจอแต่คนที่ใช้ธรณีสยามแล้วคนที่รู้จักบิ๊กลุงบิ๊กแจน จะใช้ต่อไหม
ใช้สิ
อืม
เออถ้าของดีเราต้องใช้ต่อ
ปีนี้อ่ะ
ฮะ
แล้วถ้าไม่ดีทีเดียวเลิก
อ่า
ลดต้นทุนลงเยอะไหม
เลิก ครึ่ง
เหรอครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่ง ก็ปีนี้ใช้ไป หมดไป ไม่ถึงแสนน่ะ
ไม่ถึงแสน
ครับ
รวมค่าค่ายาค่าปุ๋ยปุ๋ยมงปุ๋ยเม็ดไม่ถึงแสน
ค่ายาครับ ค่ายาครับ
แต่ธรณีสยามแค่ไม่กี่ชุดสองแถมหนึ่ง
ใช่
อ๋อแล้วแล้วปีก่อนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยหมด
แสนกว่าแสนกว่านะครับ
ปีกี่ แสนกว่าแต่ปีนี้ไม่ถึงแสนอันนี้รวมค่าปุ๋ยค่ายาอย่างอื่นนะ
ไม่ถึงแสน ค่าปุ๋ยค่ายาค่าคนงาน
เออ
ไม่ถึง
แต่ปีนี้ไม่ถึงแสนก็ลดต้นทุนและผลผลิตก็เพิ่มขึ้น มีอะไรอยากบอกพี่น้องเกษตรกรไหม
ครับผม
ถ้าสนใจของดี ก็หันมาหาบิ๊กแจ๊สธรณีสยามนะ มันไม่ผิดหวัง แต่ว่าหนึ่งเราต้องดูแล ดูแลเขาเหมือนลูกเพราะถ้าเราไม่ดูแลคุณไปใช้อะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้ผล แต่สิ่งที่ว่าดีเราก็ดูแลเขาบ้างอย่าทิ้งละเลยมันผมว่ามั่นใจครับชัวร์อย่างนี้ครับ
อ่าช่วยอย่างนี้นะแล้วจำสโลแกนได้เนี่ยใช้มาสองสามปีแล้วจำสโลแกนได้ไหม
อ่ะจำสโลแกนได้ไหม
ไอ้เรื่องนี้ไม่ค่อยได้
<laughs> ธรณีสยาม
สโลแกนนะธรณีสยาม
น่าธรณีสยาม
ใช้
ใช้
อ่าใช่
ง่าย
ง่าย
ใช้ง่ายใช้ง่าย
ใช้ดี
ใช้ดีเห็นผลจริง
เห็น
ผสมลงไปทีเดียวแล้วก็ ไม่นอนก้น
ลดเลย
ไม่ร้อน
อ่า
ยาไม่นอนก้น
ก้น
เออไม่เป็นอันตรายด้วยนะ
ละลายง่ายอ่า
อ่าไม่ ไม่อันตราย
เออ
ถ้าว่าไอ้เหมือนยาตามร้าน อันตราย
อืม
เราใช้ผิดเนี่ยบางทีผิวหนังเรานี่คัน
คันใช่ไหม อืม อันนี้ก็ไม่ไม่เป็นอันตรายเลยนะคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ เจ็ดสิบ
อ๋อยังหนุ่มยังแน่นนะเจ็ดสิบนะนะเจ็ดสิบทำไมยังแจ๋ว <laughs> อ่ะพี่น้องเกษตรกรนะคะนี่คือสิ่งที่เราประทับใจนะคะเรามาที่จังหวัดชุมพรนะเราก็จะมีแต่สิ่งที่ประทับใจเจอพี่น้องเกษตรกรข้างทาง เราจะไปหาอีกท่านหนึ่งเราก็เจอท่านอื่นๆนะต้องกราบขอประทานโทษด้วยที่ไม่ได้โทรหาคุณลุงเลยนะ
ครับ
แล้วก็มาเจอคุณลุงที่นี่นะคะไม่ว่ากันนะคุณลุงก็ฝากบอกพี่น้องเกษตรกรแล้วว่าอะไรที่ดีก็ใช้แล้วที่สำคัญนะรักดูแลเหมือนลูกนะคะใช้ก็ใช้ถูกวิธีใช่ไหมคุณบิ๊กนุ
ต้องต้องทำต้องทำให้ถูกวิธี
ครับผม
อ่าเพราะนั้น
ทำทำให้ถูกวิธีนะครับ
พี่น้องเกษตรกรขาตอนนี้เนี่ยใครเราที่มาสวนนี้เนี่ยทุเรียนกำลังติดลูกติดผลสูตรที่ต้องใช้สูตรไหนคะคุณบิ๊กนุ
อ่าสูตรที่ต้องใช้นะครับก็คือสูตรสามและสูตรสี่นะครับนะพี่น้องเกษตรกรครับอย่าลืมนะสูตรสามและสูตรสี่ใช้เป็นประจำนะครับคุณลุงใช้สูตรสามสูตรสี่เป็นประจำตั้งแต่เริ่มใบเพสลาดใช่ไหมครับคุณลุง
ครับ
อ่าจนถึงตัดลูกเก็บลูกเลยนะครับซึ่งสูตรสามสูตรสี่จะช่วยอะไรบ้างคุณลุงช่วยลูกใหญ่ภูขึ้นดีนะครับถึงแม้อากาศจะแล้งคุณดูปิงครับดูปิงดูภูนะครับสวยมากนะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับอย่าลืมนะครับนะทางใบใช้สูตรสามและสูตรสี่นะครับ
ตัดลูก
ค่ะส่วนทางดินพี่น้องเกษตรกรขานาลายพริกประดินเนี่ยคุณฉีดได้ตลอดฉีดได้บ่อยๆเพราะว่าเขาจะคุมค่า พี เอช ของดินและป้องกันปัญหารากเน่าโคนเน่าสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะที่เราแนะนำให้เสริมก็คือบิ๊กเจ็ตช่วยได้กับบิ๊กเจ็ตเพิ่มพลังซึ่งจะช่วยป้องกันปัญหาเชื้อราทางดินและเชื้อราทางใบ ฉีดทางดินก็ผสมโรคอนารายพริกแผ่นดิน ฉีดทางใบป้องกันปัญหาเชื้อราทางใบและปกป้องใบพืช และก็ให้ผลผลิตดีนะคะ สามารถใช้ร่วมกับสูตรสามสูตรสี่ได้ด้วยนะคะ หลังจากนี้พี่น้องเกษตรกรคุณบิ๊กนุ
ครับ
ต้นนี้ตอนนี้ที่เรามาเนี่ยกำลังติดผลผลิต คุณลุงจะตัดพรุ่งนี้แล้วหลังจากตัดเราก็ต้องฟื้นฟู
อ่าแน่นอนครับการฟื้นฟูนะครับนะเราจะใช้ตัวไหนครับทางดินก็นาราพิบดินอย่าลืมนะครับนาราพิบดินใส่ได้ทุกช่วงทุกเวลานะครับและที่สำคัญครับนะฮะใช้สูตรหนึ่งและสูตรสองฉีดพ่นทางใบ เพื่อนะครับนะช่วยให้เขาบำรุงใบสร้างใบใหม่แตกยอดดี และที่สำคัญครับสร้างทรงพุ่มไวนะครับอย่าลืมนะครับทางดินนาลายพิบดินทางใบสูตรหนึ่งและสูตรสองนะครับ
ย้ำนะพี่น้องเกษตรกรขาทุเรียนใครที่ปลูกทุเรียนก็จะมีสองช่วงนะ ช่วงฟื้นฟูนะคะ หลังเก็บเกี่ยวกับช่วงทำใบก็สูตรหนึ่งกับสูตรสองส่วนช่วงที่กำลังทำดอกทำผลก็สูตรสามกับสูตรสี่ส่วนทางดินใช้ได้ทุกช่วงนะส่วนทุเรียนเล็กนะคะ ก็สูตรหนึ่งกับสูตรสองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรขาผลผลิตดีแล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่มีอันตรายใดๆ ไว้ใจเรานะธรณีสยามเรายึดมั่นในสิ่งนี้พี่น้องเกษตรกรค่ะลดต้นทุนได้จริงใช่ไหมคุณลุง
ใช่ครับ
ผลผลิตก็เพิ่มไหม
เพิ่มครับ
พี่น้องเกษตรกรของคุณลุงชูชัยเนี่ยลดต้นทุนจากปีละแสนกว่าเหลือแสนหนึ่งนะคะ หรือไม่ถึงแสนแล้วก็ผลผลิตเพิ่มจากที่ได้ไม่ถึงตัน แต่ได้เพิ่มขึ้นมาห้าตันเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านตัดสินใจได้แล้วในขณะที่ท่านคิดอยู่คนอื่นเขารวยไปแล้ว ถ้าคุณลุงไม่เจอพี่อำนวยตอนนั้นคุณลุงก็คงได้แค่
ตันกว่า
อืมตันกว่าและผลผลิตตันได้ตันกว่าแล้วก็ต้นทุนก็สูงขึ้นด้วย
ต้นทุนก็สูงต้นก็โทรม
อืม วันนี้
ใบยังไม่ดอกไม่หนา
ค่ะไม่ผิดหวังใช่ไหม
ครับไม่ผิดหวังครับ
นะคะ confirm นะคะ พี่น้องเกษตรกรค่ะเมื่อกี้ก็คุยกับคุณลุงชูชัยไปแล้วนะคะกับสวนแปลงนี้และแน่นอนอยู่แล้วนะคะวันนี้เรามีพี่หมอแว่นมาให้กำลังใจเราด้วยแล้วก็มาให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรด้วยพี่หมอแว่นถามนิดนึงว่าแปลงนี้เนี่ยพี่หมอแว่นดูทั้งแปลงแล้วมีอะไรอยากจะแนะนำบ้างไหมคะ
คืออ่าถ้าแนะนำ step แรกก็คือหนึ่งการให้อาหารทางใบ ค่อนข้างที่จะไม่สม่ำเสมอและก็น้อยไปนิดนึง ถ้าให้เต็มๆสุดสามสุดสี่ไปเนี่ยนารายสามนารายสี่นะครับทรงก็จะ
สวยกว่านี้
สวยกว่านี้ น้ำหนักก็จะมากกว่านี้ เพราะ ที่น้ำหนักน้อยรูปทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็เพราะว่าหนึ่งจากเกิดจากการรัดใบอ่อนหรือการแตกใบอ่อนมาถูกแย่งอาหารไป
ค่ะ อืม
ในช่วงที่เขากำลังจะเบ่ง
เบ่งพู
เบ่งพู
อืม
นะฮะมันก็จะทำให้อาหารตรงนี้มาไม่พอ
อืม
ต้องไปเลี้ยงใบก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะบิด
ค่ะ ใช่
รูปทรงก็จะเสียไป
ค่ะ
และอีกอย่างประเด็นหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือประเด็นเรื่องการขาดน้ำน้ำไม่พอเพราะฉะนั้นรูปทรงที่เห็นโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยจะเป็นทรงก้นแหลม
ขาดน้ำ อืม ค่ะ ตูดแหลม
ใช่
อืม
เหมือนมังคุดอะ
ใช่ ก็เมื่อกี้อะที่เราคุยกับคุณลุงชูชัยอะก็
ครับ
อืม
คือหนึ่งต้องจ้างคนงาน
ใช
อาใช่
คนงาน่บางทีจ้างได้บ้างไม่จ้างจ้างไม่ได้บ้างเพราะฉะนั้นจะทุกเจ็ดวันครั้งหรือสิบห้าสิบวันครั้งเหมือนที่เราแนะนำอะมันทำค่อนข้างลำบากเพราะว่าคนงานก็รับจ้างทั่ว
ครับผม ใช่ แต่อย่างน้อยเลยเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำก็คืออย่างน้อยที่สุดช้าที่สุดสิบห้าวัน
อืม สิบห้าวันครั้งเนาะ
เพราะว่าสิบห้าวันครั้งที่เป็นเหมาะที่สุดละ
อืม
แล้วก็
กินบทพอดีเนาะ
มันจะปุ๋ยทางดินไง
ครับ
อืม
ปุ๋ยทางดินว่าจะขึ้นต้นว่าจะกินได้เนี่ยก็อยู่ประมาณสิบสี่ถึงสิบห้าวันเหมือนกัน
อา
อืมนะ
พอหมดปุ๊บเราเติมทางใบ
แล้วก็เติม
พอเติมมันก็จะไม่ขาดช่วงกัน
ค่ะ
พอไม่ขาดช่วงเนี่ยรูปทรงหรืออ่าสรีระของใบ
อืม
มันก็ยังไม่ไม่แสดงอาการวิกฤต
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรูปทรงก็จะสวยการให้อาหารมายังลูกอ่อน
ค่ะ
ก็จะสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยเกิดปัญหาอะไรนะฮะ
อืม เรื่องส่วนเรื่องขาดน้ำเนี่ยช่วงนี้แล้งนะ
ครับ
ครับผม
แต่คุณลุงบอกว่าน้ำของคุณลุงก็มีแต่การให้อาจจะไม่สม่ำเสมอ
ใช่แต่
แล้วพอให้น้อยปุ๊บอาหารน้ำน้ำก็เป็นปัจจัยที่จะดึงอาหารมาด้วย
น้ำ ใช่ดึงอาหารก็คือปุ๋ยปุ๋ยทางดินดึงขึ้นต้นในเมื่อน้ำไม่พอ
อืมใช่ อืม พอน้ำไม่พอก็ดึงไม่ขึ้น
เพราะฉะนั้นผมถึงพูดไงว่าสิบห้าวันเนี่ย
อย่างน้อยนะ
อย่างน้อยสิบห้าวันอย่างน้อยนะถ้าจะดีเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยสามครั้งคือสิบวันครั้งสิบวันครั้งเป็นในช่วงของวิกฤตหนึ่งใบอ่อนสุดสามสุดสี่
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ใบอ่อนจะได้แลบเหมือนกันถามว่าใบอ่อนมันแลบไหมมันแลบมันแลบน้อย
แต่ แต่เราแก้ไขทันไงอืม
เราแก้ไขได้ทันมันแลบน้อยนะคุณไม่ต้องไปห่วงว่าโอ๊ยมันแลบออกมาแล้วถ้าไม่เกิน
ค่ะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของต้นคุณไม่ต้องไปหมายเลย
ครับ
ลูกจะบิดจะเบี้ยวไม่มี
ค่ะ
นะฮะ
ก็คือปัญหาสรุปได้ก็คือแปลงนี้คือหนึ่งการขาดน้ำการสองสูตรสามสูตรสี่ไม่สม่ำเสมอ
ใช
ครับผม
่
แต่คุณบิ๊กนุดิฉันเห็นนะที่คุณพูดในรายการบ่อยเลยอ่ะไรกุ้งไรเค้นน่ะ
ครับ เออ เออ ครับ
โอ้
อ่ะนี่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 
ผมเนี่ย
อืมพี่หมอแว่นต้องระวังยังไงบ้างคะอันนี้น่าจะเพิ่งมา
ครับผม
อันนี้
อืม
ความชื้นฝนเพิ่งตก
ความชื้นฝนเพิ่งตก
ก็จะแสดงอาการให้เห็น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นยาชลาของบิ๊กแจ๊สผงบิ๊กแจ๊สเนี่ยนะฮะฉีดเดี๋ยวเวลาเขาโดนลูกได้
ผงบิ๊กแจ๊ส ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลูกก็ก็จะเป็นลาลาดำอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นป้องกันได้ป้องกันตั้งแต่ช่วงนี้เลยครับเพราะว่าหน้าฝนเข้าอ่ะคุณ
อืม อืม
ได้เลย
กินเลย
ผมคิดว่า ลุงบอกว่าพรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้ตัด
จะตัดเพราะว่าถ้าเกินอีกห้าวันเนี่ยก็คงร่วงไปอยู่ที่
ร่วง
ร่วง
พื้นแล้วแหละเพราะปิงเขาเต็มที่แล้วเนี่ย
อ่า อ่านะคะ
ครับผม
นะฮะปิงแก่เต็มที่หนามยุบแล้ว
อืม
นะฮะไปหนามเริ่มแดงแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
เออก็ได้กินแล้วพี่น้องเกษตรกรก็คือนี่คือสิ่งที่พี่หมอแว่นนะคะ
ก็ได้กินแน่นอน
แนะนำว่าแปลงนี้เนี่ยขาดอะไรบ้าง แต่นะคะเราไม่ได้แค่ติอย่างเดียว
ครับ
ใช่
นะคะต้องชมด้วยเออเพราะเขาทำได้ดี
อ่า
ก็
อืมในส่วนของดูแลเพราะก่อนหน้านี้ผลผลิตน้อย
ในการดูแลเนี่ย
อืม
เห็นคุยกัน
ใช่
ทีแรกว่าไม่ถึงตันนี่ใจผมแป้วนะ มันขาดทุนตั้งแต่บอกผมแล้วนะ
ใช่ <laughs>
ใช่ไหม
อ๋อ
ครับผม
แต่พอบอกว่าพอใช้ธรณีสยาม
ธรณีสยามอืม
ใช่ไหมฮะแล้วมันขึ้นมา
เพิ่มมาห้าตันอ่ะ
ขึ้นมาทิ้ง น่าใจหายนะ
กระโดดเลยฮะใช่
ทั้งทั้งที่มันติดแรงนะ
อืม
ใช่
เพราะปีนี้เป็นปีที่ติดแรงน่ากลัวมาก
ใช่ครับผม
ใช่
ใช่ไหมฮะแต่แกก็เพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นถามว่า ไม่ใช้
ไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ได้แล้ว
อ่าครับผม
นะอ่านะคะนี่คือนะคะแปลงของพี่คุณลุงชูชัย
<laughs>
ชูชัยนะ
นะพี่น้องเกษตรกรค่ะนะเรามาพูดคุยกับคุณลุงชูชัยแล้วแล้วก็อย่างที่บอกว่าเรามีพี่หมอแว่นนะคะวันนั้นพี่น้องเกษตรกรอุ่นใจได้นะคะพี่หมอแว่นก็ให้คำแนะนำนะคะทั้งติทั้งชมทั้งแนะนำทุกอย่างเลยวันนี้เพราะว่าเราอยากให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่ดี
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วต้องบอกว่าแปลงนี้คุณบิ๊กนุ๊กแกเขาแกลดต้นทุนค่ายาค่าปุ๋ยไปเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมปกติเนี่ยแกบอกว่าเมื่อก่อนไม่ได้ใช้เนี่ยนะค่าปุ๋ยค่ายา
อืม
ฉีด
แสนกว่า
ฉีด
อืม
ฉีดยาทิ้งหกเจ็ดตัว
โอ้
อืม
ผสมลงไปเทลงไป
เยอะแยะใช่
ใช่
แถมนอนก้นอีก
เออ
อืม
โอ้ยตายแล้ว
แล้วก็ใช้ยาเคมีอะไรก็คือเป็นผดเป็นผื่นอีก
ใช่แพ้
ครับ
อืมแกก็อายุเยอะแล้ว
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ได้ใช้โดรน
อืมลำบาก
ถ้าใช้คนเดิน
อืม
อืม
<laughs> มันก็จะลำบากหน่อย
หนูหนูรู้แล้วแหละทำไมสูตรสามสูตรสี่ขาดเพราะคนงานอ่ะหนึ่งแถวนี้เขาก็ปลูกกันเยอะคนงานก็รับจ้างเรื่อย
ครับ
อืม
แล้วก็ ลำบากด้วย
ล็อกสเปคเขาไม่ได้
<laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้นะพี่น้องเกษตรกรค่ะเรามาเที่ยวสวนแปลงนี้นะคะที่จังหวัดชุมพรนะคะตำบลวังใหม่
ครับผม
หมู่บ้านท่าไม้ลายนะคะเจอพี่น้องเกษตรกรที่น่ารักทุกท่านวันนั้นเราได้ทั้งสาระความรู้แล้วก็ความสนุกสนานบิ๊กแจ๊สบิ๊กนุกลิ้งคลุกคลักคลุกคลักกันเยอะแยะวันนี้นะคะพี่หมอแว่นอยากจะอะไรมีอะไรฝากพี่น้องเกษตรกรเป็นพิเศษไหมคะวันนี้
ครับ
คือ จากที่ลงพื้นที่จริง
ค่ะ
นะฮะสิ่งที่แนะนำก็คือคุณปลูกสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยต้นหกร้อยต้นเจ็ดร้อยต้น ใช่ไหมครับบางแปลงถึงแปดร้อย
ใช่ครับผม
อืม
ถ้าคุณปลูกเล่นน่ะอย่าปลูกเลย
ค่ะ
นะ
มันเงินทางนั้นแหละ
ใช่ครับผมมาลงทุนครับหลาย
ใช่ไหมครับลงทุนทิ้งหลายแสนนะครับอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่
แล้วถามว่าถ้าในเมื่อเราปลูกเขาแล้วเราก็ควรให้ความสนใจเขา
อืม
นะฮะการดูแลไม่ใช่ว่ามั่วสเปะสปะยาอะไรดีเอามาใช้อย่างอย่างที่นี่ครับ
อืม อืม ก็คือใจไม่แข็งพออ่ะ
ใจไม่แข็งพอ
อ่า
นะ ที่ที่จากที่เราลงแปลงมาก็คือ ใช้ธรณีสยามดีอยู่แล้ว
ครับ
อืม
แต่พยายามเบียดเอาตัวอื่นเข้ามาด้วยกลัวมันไม่ได้ดี
อืม
อ่า
ผมรับประกันได้ว่าสูตรสามสูตรสี่ กับผงบิ๊กแจ๊ส พอแล้วตั้งแต่
อืม
เขาเรียกว่าสะสม
ค่ะ
ยันเก็บเลย
อืม
ครับผม
นะฮะ แล้วเดี๋ยวฟื้นค่อยว่ากันฟื้นก็คือสูตรหนึ่งสูตรสอง
อืม ค่ะ
นาลายพริกแผ่นดินบวก ผงบิ๊กแจ๊ส
ค่ะแล้วก็บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังอืม
ราดฉีดโคนก่อน หรือแจ๊สเพิ่มพลังเอาทีเดียวเลยครับ
ครับผม
อืม
ในการฟื้นฟื้นให้เร็วเพราะอะไรปีนี้ ถ้าฝนตกหนักๆผมว่า ชนกระจันอีก
อืม
อ่าใช่ อ่าแน่นอน
ชนกระจันอีก
ค่ะ
แน่นอนครับผม
ประมาณธันวาเอาอีก
อืม ใช่
มันจะมาเพราะรอบเขาได้ไง
อืม
เพราะถ้าฝนทิ้งช่วงนานๆ
ค่ะ
เรียบร้อยครับ
อืม
<laughs> ดอกมาแน่นอน
ค่ะอ่านะคะนี่คือเทคนิคและก็เคล็ดลับดีๆนะคะที่พี่หมอแว่นนำมาฝากพี่น้องเกษตรกรวันนั้นวันนี้พี่น้องเกษตรกรมั่นใจได้เลยจากประสบการณ์มากกว่า
นะครับ
สามสิบ ปีของพี่หมอแว่นแล้วก็คุณบิ๊กนุและบิ๊กแจ๊สแล้วก็ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังของเรานะวันนี้เราช่วยท่านได้นะคะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตด้วยธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็น
ครับผม ใช้ดีเห็น
เห็นผลจริง
ผลจริง